สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อหลักค่าประจำหลักและการเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าหลักและค่าประจำหลักของแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โดยปกติทั่วไปที่เราเรียนเรื่องของจำนวนและตัวเลขเนี่ยก็จะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเรารู้แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในเรื่องนี้ก็คือจะมีหลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันนะคะ ต้องมีคำว่าส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักส่วน10เรามาดูกันว่ามันคือตรงไหน หลักส่วน10ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่1อยู่หลังจุดตัวที่1หลักส่วนร้อยก็คืออยู่หลังจุดตัวที่2เรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่2หลักส่วนพันก็คืออยู่หลังจุดตัวที่3ก็คือเป็นทศนิยมตำแหน่งที่3นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูค่าประจำหลักกันบ้าง ค่าประจำหลักของ หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ100ค่าประจำหลักของหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ10ค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ1ค่าประจำหลักของหลักส่วน10จะมีค่า ก็คือเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 เราสามารถใช้ได้ทั้ง2อันเลยนะคะ จะใช้อันใดก็ได้เนาะ ต่อไปค่าประจำหลักของหลักส่วนร้อยก็คือมีค่าเศษ1ส่วน100หรือ 0.01 นะคะ ต่อไปค่าประจำหลักของหลักส่วนพันก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน 1,000 หรือ 0.01 นั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็น นะคะว่า หลักส่วน10เนี่ย ตรงตัวเลยค่ะ หลักส่วน10ก็จะมีส่วนด้านล่างเป็น10หลักส่วนร้อยจะมีส่วนด้านล่างคือ100และหลักส่วนพันจะมีส่วนด้านล่างก็คือ 1,000 นะคะ หลักการจำง่ายๆเนาะ หลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันก็จะมีตัวส่วนตามนี้เลย ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างแรกนะคะ พิจารณา 732.504 เรามาดูกันเลยนะคะว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวเลขตัวแรกที่ประกอบก็คือตัวเลขแรกเลยค่ะ เลข7เลข7อยู่ในหลักอะไร ก่อนที่เรา จะพิจารณานะคะ ให้นักเรียนมอง แบบแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ดูนะคะ เราจะแบ่งส่วนหน้าก็คือส่วนหน้าที่อยู่หน้าจุด และส่วนที่อยู่หลังจุดออกเป็นแบบนี้นะคะ ในกรอบสีแดง2กรอบนะ ก็คือส่วนที่อยู่ด้านหน้าจุด และส่วนที่อยู่ด้านหลังจุดนะคะ ต่อมาเรามาดูส่วนหน้าจุดก่อนนะคะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุด เราจะเห็นว่ามันคือเลข7เลข3เลข2เอามารวมกันเนี่ยเราจะอ่านว่า732นะคะ ก็คือส่วนหน้าเราจะอ่านตามปกติก็คือหลักการอ่านทศนิยมทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้น7เนี่ย จะอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ700 3นะคะอยู่ในหลัก10จะมีค่าเท่ากับ30ส่วน2ตัวสุดท้ายคืออยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ2นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขตามปกติเลยคือส่วนหน้าเราก็เหมือนตัวเลขที่เป็นจำนวนนับทั่วไปที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ แต่ส่วนหลัง เราจะมาใช้คำว่าหลักส่วน10หลักส่วนร้อยและหลักส่วนพันมาดูกันนะคะ ส่วนหลังเนี่ยประกอบไปด้วยเลข5เลข5ตัวเลขแรกนะคะอยู่หลังจุดตัวที่1เรา เรียกเลข5นี้ว่าอยู่ในหลักส่วน10จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน10หรือ 0.5 นะคะ ต่อไป0อยู่หลังจุดตัวที่2 0จะอยู่ใน หลักส่วนร้อยก็คืออยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะก็คืออยู่ในหลักส่วนร้อยจะมีค่าเท่ากับ0คือ0อยู่ในหลักใดๆเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ0นะคะต่อไป4อยู่หลังจุดตัวที่3 4จะอยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน 1,000 หรือ 0.004 นั่นเองนะคะ แบบนี้ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างตัวต่อไปอีกนะคะตัวอย่างต่อไปเราจะเริ่มมีการกระจายแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปนะคะ 81.239 ขั้นแรกครูบอกว่าให้มองตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก่อนแล้วก็อ่านเป็นตัวเลขแบบปกติคือจำนวนนับปกติทั่วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนแรกเนี่ยส่วนหน้าจุดเราจะเห็นว่า8เนี่ยอยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ80และ1อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะคะต่อไปเรามาดู หลังจุดส่วนที่อยู่หลังจุดกันบ้างนะคะก็คือในกรอบสีฟ้า เราจะเห็นว่าเริ่มจากตัวเลข2เลย2เนี่ยอยู่ในหลักส่วน10เพราะคือทศนิยมตำแหน่งที่1 3อยู่ในหลักส่วนร้อยก็คืออยู่ใน ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 และ 9 อยู่ในหลักส่วนพันก็คืออยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นั่นเองนะคะ 2 อยู่ในหลักส่วน 10 ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน 10 หรือ 0.2 3 อยู่ในหลักส่วนร้อยก็จะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน100 หรือ 0.03 และ 9 อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ9ส่วน 1,000 หรือ 0.009 นั่นเองนะคะ ต่อมาเราจะนำค่าประจำหลักของแต่ละหลักเนี่ยมาเขียนรวมกันโดยใช้เครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะเป็นการเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนะคะมาดูนะคะ เริ่มจาก 8 ตัวแรกนะคะ 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 แล้วก็ 8 มาเขียนตรงนี้ 80 นะคะ ต่อด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ และตามด้วยค่าของ 1 ว่า 1 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 1 ต่อไปเราเอาเศษ2ส่วน 10 มาเขียนต่อ เศษ3ส่วน 100 มาเขียนต่อ และเศษ9ส่วน 1,000 มาเขียนต่อ โดยการเขียนต่อกันอยู่ในรูปการบวกนะคะ เราเรียกแบบนี้ว่าเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนะคะ ในรูปการกระจายก็มีอยู่2แบบเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบที่ใช้เป็นเศษส่วนแบบด้านบนนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบที่2ก็ได้ก็คือใช้เป็นทศนิยมนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้ทั้ง2อย่างนะคะ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้เนาะ จะมีอยู่ในแบบฝึกและให้ทำลงในสมุดด้วยนะคะ ฟังให้ดีนะ แบบฝึกหัดครั้งที่ 4 ใน 4 ข้อนี้นะคะ ให้ทำลงในสมุดนะคะ สมุดนะลูกนะ มาเริ่มดูนะคะ ครูจะอธิบายว่าข้อนี้ทำยังไง เขาบอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้เนี่ยอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใด อย่างเช่นข้อที่ 1 4.309 ขีดเส้นใต้เลข 3 เลข 3 เราต้องรู้ก่อนว่า 3 เนี่ยอยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่ 1 3 จึงอยู่ในหลักส่วน 10 มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน 10 หรือ 0.3 แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแบบนี้ออกมาเลยนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ให้นักเรียนลองทำนะคะ ทำลงในสมุดนะคะ ต่อไป อันนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ให้มาดูก่อนนะคะ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด นักเรียนก็ต้องไปสังเกตนะคะว่าอย่างเช่นครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 ข้อที่1เนี่ยขีดเส้นใต้เลข2แต่ละจำนวนไว้แล้ว แต่แต่ละจำนวนเนี่ย2เนี่ยอยู่ในคนละหลักหมดเลย แต่เขาถามว่า เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ ในจำนวนใดเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้นะคะว่าข้อ1เนี่ยอย่างตัวแรก2ตัวแรกจำนวนตัวแรก2อยู่ในหลัก10นะคะ ต่อไปจำนวนที่2 2ตัวนี้จะอยู่ ในหลักส่วน10นะคะ เพราะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1ต่อไป2ตัวนี้จำนวนที่3 2ตัวนี้จะอยู่ใน หลักส่วนร้อยนะคะ เพราะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่3และ2ของจำนวนสุดท้ายนี้2จะอยู่ในหลัก ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูเลยว่า2แต่ละอันเนี่ยเราเขียนออกมาแล้วว่ามันอยู่ในหลักอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า2ในหลักใดเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นก็คือ2ในหลักส่วน ร้อยนั่นเอง นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะ แค่นี้เองเนาะ ต่อไป ด้านล่างก็จะเป็น เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด นักเรียนก็ต้องดูว่าแต่ละตัวเลขที่เขาขีดเส้นใต้มาเนี่ยมันอยู่ในหลักอะไรบ้างนะคะ ครูผ่านเลยนะ ต่อไป ดูต่อนะคะ เขาให้เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม นะคะกำหนดมาเช่นข้อ1 2 10 6 หน่วย3ส่วน10 5ส่วนร้อย2ส่วนพันนักเรียนก็ต้องรู้ว่า2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20ก็มาเขียนเลยค่ะ6หน่วยเนี่ยก็คือ6ต้องอยู่ในหลักหน่วย3ส่วน10แสดงว่า3คือทศนิยมตำแหน่งที่1ก็คืออยู่หลังจุดตัวที่1ก็มาเขียนเลยนะคะ5อยู่ในหลักส่วนร้อยก็คืออยู่เป็นทศนิยมตำแหน่งที่2ก็คืออยู่หลังจุดตัวที่2และส่วนพันก็คืออยู่หลังจุดตัวที่3นั่นเองแบบนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขออกมาแบบนี้นะคะอีก2ข้อ ต่อไป อันนี้เป็นการเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ เขาจะให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในกล่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อย่างเช่นครูยกตัวอย่างข้อที่1นะคะ 56.591 5 ตัวแรกอยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50 6อยู่ในหลักหน่วยก็คือบวกด้วย6นะคะ กล่องสี่เหลี่ยมที่ว่างไว้ช่องบนนะคะก็คือ5อยู่ในหลักส่วน10เพราะฉะนั้น5ก็จะ มีค่าเท่ากับเศษ 5 ส่วน 10 แบบนี้นะคะ ถ้าเขากำหนดส่วน 10 ด้านล่างมาแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นักเรียนก็ต้องเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ต่อไป 9 อยู่ในหลักส่วนร้อยก็คือเป็นเศษ 9 ส่วน 100 และสุดท้าย 1 อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษ 1 ส่วน 1,000 นั่นเอง ให้นักเรียนเขียนออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เขียนให้อยู่ในรูปกระจาย อันนี้ต้องเขียนเองนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 ไว้ให้แล้ว อย่างเช่นข้อที่ 1 65.302 6 อยู่ในหลัก 10 แล้วก็มาเขียนเลย 60 5 อยู่ในหลักหน่วยก็บวกด้วย 5 3 นะคะ อยู่หลังจุดตัวที่ 1 นะ เพราะฉะนั้น 3 มีค่าเท่ากับเศษ 3 ส่วน 10 ก็คือ 3 อยู่ในหลักส่วน 10 นั่นเอง และ 0 เราจะไม่เขียนนะคะ เราจะไม่ต้องเขียนมาบวก 0 เนาะ 0 ก็คือหายไปเลยไม่ต้องเขียน เราก็กระโดดมาอันตัวสุดท้ายเลยก็คือเลข 2 เลข 2 เนี่ยอยู่หลังจุดตัวที่ 3 เพราะฉะนั้น 2 อยู่ในหลักส่วนพัน ก็คือเศษ 2 ส่วน 1,000 แบบนี้เลยนะคะ อีก 5 ข้อนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากงานไว้เท่านี้นะคะ นักเรียนคนใดทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ